โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับ เจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับ ฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าผ่านโปรแกรมทีมชาติมาแล้วนะครับ ผมเลยเลือกเอาเกมเวลาเช้ามืดเลยครับ เวลาตี 5ตรงนะครับ ฟุตบอลลีกของบราซิลซีเรียเอครับโครินเธียนทีมอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกกัวเนนเซ่อันดับ 19 รองบ๊วยนะครับโครินเธียนเนี่ย 44 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไป 7 เกมล่าสุด บุกไปแพ้อเมริกามิเนโรมา 0-1 นะครับ ทีมชุดนี้ของโครินเธียนจริงๆจะว่าไปตัวผู้เล่นก็ถือว่าใช้ได้ครับ มีตัวเก๋าอย่างเรนาโต อากุสโตนะครับ มีกุยเลียโน โรนี่กองหน้าเป็นโรเจอร์ กูเอเดส ลงล่าตาข่าย ในขณะที่แอตเลติโกกัวเนนเซ่ทีมรองบ๊วยครับ มีแค่ 22 แต้ม จากการชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ไปถึง 15 นะครับ เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับอินเตอร์นาซิอองนาวมา 1-2 ครับ ตัวหลักๆ มีเชรอน เวลลิงตัน เรโต้นะครับ แล้วก็ไอตันครับ เป็น 3 ประสานแนวรุก เกมแรกที่เจอกันเนี่ยโครินเธียนบุกชนะ 1-0 นะครับ แถมล่าสุดเพิ่งเจอกันมาเมื่อเดือนสิงหาคมคือเดือนที่แล้วครับ ในบอลถ้วยโครินเธียนก็เปิดบ้านถล่ม 4-1 นะครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้โครินเธียนเป็นต่อแน่ครับ คือจะว่าไปโครินเธียนอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจเหมือนกันนะครับ ไม่ชนะมา 3 เกมติด แต่ว่าเจอกับกัวเนนเซ่ทีมรองบ๊วยที่แพ้มา 4 เกมติดครับ ผมว่านี่เป็นโมเมนตัมสำคัญของโครินเธียนเลยนะครับ ยิ่งต้องพยายามจบ4อันดับแรก เพื่อไปโคปาลิเบอร์ตาเดเลสในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วัดใจโครินเธียนครับ ผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะคืนฟอร์มเจองานง่ายครับ โครินเธียนจะชนะแน่นะครับ 1 ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่ 2 ให้เชียร์โครินเธียนเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย